สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง
แซ่บอีหลี
วันนี้พวกเราจะพาท่านผู้ชมไปตามหาสัตว์ชนิดหนึ่ง เพื่อมาประกอบอาหาร
จะเป็นสัตว์ชนิดใดและเมนูไหน ตามพวกผมมาเลยครับ
มาเลยครับ ครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาถึงที่อยู่ของสัตว์ชนิดนั้นนะครับ มาดูข้างบนเลยครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้สัตว์ที่เราตามหาก็มาอยู่ตรงหน้าเราแล้ว จะเป็นตัวอะไรมาดูกันเลยครับ อันนี้เขาเรียก แมงคามนะครับ บางที่จะเรียก ตัวกว่างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูกว่างทอดเกลือนะครับ ไปทำกันเลย
ทอดให้เหลืองกรอบเลยนะครับ
ครับท่านผู้ชมมาถึงเวลาลองชิมแล้วนะครับ แมงคามแมงกว่างทอด โรยเกลือก่อนนะครับ
นี่ไม่โดนตัวนี้เขา ไม่โดน
อ่ะ ว้าว
เอ็นต้องกินแบบนี้กินไม่เป็น น้ำตากินหัว
เดี๋ยวปีกออกก่อนนะครับ แล้วก็เอาขาออก ลองตัวผู้ก่อนนะครับ
ไม่กินของลาว
มันๆนะครับ ลองตัวเมียนะครับ ตัวเมียตัวเล็กไม่มีเขานะครับ ตัวเมียจะมันกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเมนูเด็ดคือแมงคามทอดเกลือนะครับ เราจะขอตัวลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวกินแมงกว่างต่อนะครับ